Hello ลออสราสายมิงาวาซออสราสายกวสดีค่ะอะไทเนาะนาะให้แกทํงานเด้อเตอะว่าบ่้องเนาะ เราบอกจว่าเราให้ไดย่ผยาแน่เรยานเราให้หลับเพื่อนหนึ่งเพื่อนได้เนาะเราใ้นอนเราให้นอนตับข่เราแน่เราให้เกทะเลไม้้าเนาะเรเกสัญญาถึงเราแน่อยู่เนาอยู่้นเนาะมาท้าสายออสซี่แน่อาเปียเราให้เนาะต่จอมเตคาง้อตาจอไม้ตอลี่ตอลีอาไว้มาล้วเอาตวนาสมุกรจตสมุดใจสมุดใจยนุ่นต่อัดท่องต่อรัดทอหัวเนาะอยู่เนาะมาท้าเวลาเนาเมอาพาตะไคร่มีอ้กูพาดีวยาเนาะ แล้วบ่เรียนเนาะ2:00 5:00อุยออมน้อยเด้เนาะอภาเกนี่เอยูนี่นะเนาะยันสิเส้นยะบ่ยูเส้นยะเนาะรู้สวยอ่ะเด้ยะเนาะอะอยู่อือกูผ่านนี้เนาะอวิดาตะวันมึงว่าบ่ตะวันแน่ศรัทธาอมัยพี่งูอะออกูอานียะอูอานียะอูอานีศรัทธามงคลชีปีอ่ะเนาะอ่ามาพี่น้องอวิดาศรัทธาอกองพ่อละถูเนาะเยได้เด้พลอๆแน่ အော်ပေါ်ဦးပုလခေါ်လိတေဂျလာမတ်နောစလာခေါ်သာနိုယထလာနောလေအာဒါပါအိယာနောအဝိဒတ်ခုခါတာဒီအဝိဒိယာလေဒါသာအနေရှင်းပြနေတယ်ကျေလို့ဟောပိထာဒီယာနောစလာခေါ်အဲဒီအဲဒီအဲဒီနော်။သာနောအာဆေပင်နိဒါခါယာနောအခါလုံးတမှုဇယားနေ อาร์โลวิสลบกิีเนี่ยอาร์โลวิส์ประตเนาะอยู่ออกมาี่เดาเวลาอรจลวผิลลพอรูไอ้ยังพ่อกจารอกิจสีได้ข้าพุอเลสิ่งที่เนี่ยกูจวงอัชายเนาะทบุณให้ไปทมาิราเอรับบทสเน่ยาบูอยู่นาการน้องนอเจนเน่ตอนที่เรามาที่ราเวลาลาชักเขายันเนี่ยตาน้องวิลันีมาอพูจ่เนาะเขาส่งติดวัยเขาส่งดาไปไงจาราวิคุูไม่ดีเนี่ยทะเลชลารกาลีอู มูภาหูนมฉลาละมาละเนอะอะเมดาอบิปิยาสดินอตุจาโบอนละตัยขะวิเกนปิราวะกูมัยดีเนเนี่ยนอโทนเอาคุมัยดีออลอลาคาเวดิตูออลาเวเสดที่เล็กให้ดูไอ้ชั้นาเวคุงราดีจานนอสุตุงมาดิจีนาตุจาลาคาเอะเคอะนอสุตุงดูดาบะเวคุมัยดีหรออะดาตอซอลยูนตะคาเซปิราวะเนลาคาดิชีดาเวดิเทเอราเวมาปิละเวดาตลาตตินามาปิรามาวะสิคุมานิเวดิจานอ

ล้อเต๋ออันนีให้ทำงานเล่นหนูว่าเบาตะวันแน่หนูว่าเบาตะวันอะไรก็ทำงานยายๆแล้วมียาค่าก็ทำงานรับขึ้นหนึ่งพันสี่อันนี้ฉลาดเอเองแน่ฉลาดฉีดใจแต่ว่ามันฉีดใจแบบไม่ฉีดใจผู้คนมันเสียตัวอันนี้ใ้เราพิจาสักล่ะมีสังขละกวาดิษฐ์เอ้ย

我们吃了，吃的了，我们吃的了，再来汤了。哦，好。再来汤了。哎，大哥，你来呀？啊，搬过来的。自言自语，自言自语。

วัตาพวัาตาบพเออนนนไปนยังไม่ได้เคลียร์โฟเ่ยแต่ยอะทำเมนูแล้วเหรอทำแม่ดูยังไม่รู้ตัวเหรอเดี๋ยวเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวแม่อแม่ตาพ่อแม่

ก็เอาทราไปท่องกรลูแล้วก็หลือกใบอ๋อไบอกลาทอง่ตอนนั้นเลยอ๋อลาช่อบอกลาทองเนอ๋อมเจ่ยเออมเยน้อยน้อยอ่ะอะไรดิเอออเราพอบุกผ้าเออตุ๊บกาตอนลีตอนียตอนลีเออนั่นออ่มาพิลวด้อ๋ออ่กูพันนิชลดามูข้ารหยอสีเออเกนียสีได้มาบัวสีเนาะเออกูพันนีไดอ อยว่น้อยสลักเขาตยแน่หรอเฮ้ยด้าลอยเย่ห่อตูรูจัวอ่สลักอับภัยแงน่กูพหไวเนาะตรัวอัตยาก็พามาโยเหอมัโยมาะพยอราอาไปหลับเลยไปช่อเย่เลตมอนเน่ยตมอนเนชมม

पाउलो แกอ่ะลูกย้ายยอมตัวเก็บเจ้าก็เออยังไม่มามาชมมาออทอรัยหลော်แกลูกยายตันดาเอาลูกชื่อโซบาสิมาเตะมายาเตะก็จองโซเสียจอกสิอือครับอือหลော်ครับ อัญญ่าอัญญ่าอัญญ่าครับอ่าบาตรตรารีสุดท้ายอ้ายใบยัลครับได้กว่ามายาเนี่ยเอาไปห่อกลับเลยอบอยสามีไม่ได้อ่ามาหมดตัวต้นหมดใจฮะมาทําโน้ตโกจิเลราพลูหลุนยาเลยหลุนยาครับ